คำถามก็คือว่าความขัดแย้งในการแสดงธรรมระหว่างฆราวาสกับพระ เดี๋ยวนี้มีมีเยอะครับค่อนข้างจะดังแล้วก็ติดเทรนด์ในรายการต่างๆถามว่าแนวทางในการแก้ปัญหาเนี่ยพระสงฆ์เราควรทำอะไร หรือว่าไม่ควรทำอะไรครับอาจารย์
เออ ถ้าพูดถึง ถ้าพูดถึงการแสดงธรรมฆราวาสกับนักบวช เราจะมีตอนนี้นะครับผมบอกพวกเราทั้งหลายไว้ ฆราวาสที่เขาแสดงธรรมเนี่ย เขามองเห็นว่า ผมได้สัมผัสพวกนี้ทุกกลุ่มเลยครับ แม้แต่กลุ่มของโยมเบียร์เนี่ยมันจะมาหาผมบ่อย นะครับ ผมก็ถาม เอ้ยโยม เออทำไมลุกขึ้นมาแสดงธรรม เขาบอกว่า เขามองพระพวกเราว่าไม่ลุกขึ้นทำหน้าที่ อันนี้เขาพูดอย่างนี้เลยนะ และ ไม่แสดงธรรมตามความจริงที่พระพุทธเจ้าสอน เขามองพวกเราอย่างนั้น อันนี้มุมมองเขานะยังไม่ว่าผิดหรือถูกก่อนนะ แล้วเขาบอกว่า พระมัว มัวทำแต่กิจกรรม พิธีกรรม เขาบอกว่าทั้งๆทที่สภาพสังคม เขาเขาไปไกลแล้วว่า เขามีปัญหา เขามีความทุกข์ เขามีความเครียดเขามีความกุ้มปัญหาด้านเศรษฐกิจปัญหาด้านสังคมปัญหาด้านการเมืองปัญหาด้านอะไรต่างๆเต็มไปหมด แล้วก็ความเครียดความกุ้มความทุกข์ของเขาโถมทับขึ้นมา เข้ามาหาพระ พระไม่ไม่สอนเขาเลย ว่า จะออกจากปัญหานั้นยังไง พระทำตัวแบบเหมือนทองไม่รู้ร้อนเขา ไม่รู้ความสุขทุกข์ของสังคมเขา และ พระไม่สอนธรรมะตามพระไตรปิฎกนี่เขาพูดอย่างนี้นะ แต่ใช้โวหารปฏิภาณตามความคิดของตนเองไป แต่พระไตรปิฎกว่าอีกอย่างพระก็สอนอีกอย่าง พอเขาเห็นอย่างนี้ปุ๊บเขาบอกว่า เขาไม่รอพระแล้ว เขาคิดมานานเลยเขาว่างั้น เขาก็เริ่มไลฟ์เริ่มไลฟ์ตั้งแต่ไม่มีคนฟังเขาเนี่ย เอ๊ะคอนเทนต์แบบนี้ขายไม่ได้คอนเทนต์แบบนี้ขายไม่ได้เขาก็ทำทำทำจนทุกวันนี้เขาบอกคนติดตามเขาเนี่ยไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ล้านคน เอาเลยทีเป็นกระแสเป็นไวรัลขึ้นมาเลยที เขาบอกว่า ทีนี้ เรื่องเขาถามว่าเออแล้วทำไมคุณ พูดกระแทกพระแรงเงิน ใช่ไหม แล้วทำไมกระแทกแรงเงิน เขาก็บอกว่า เขาไม่ได้กระแทกบุคคลนะ เขาก็แทกไอ้ สังคม เขาก็แทกสังคม อาจารย์ก็ถามเขาว่า คุณคุณคิดอยากจะเปลี่ยนสังคมหรือ เขาบอกว่า เขาจะทำเต็มความสามารถเขา ถ้าตายเขาก็คุ้ม ใจเขาอย่างนี้นะครับ เขาจะทำเต็มที่เลยครับยอมเอาชีวิตเข้าเดิมพัน ตาย ตายเขาก็คุ้ม เขาตายนะเขาจะไม่เสียดายชีวิตเลยที่เขาได้ลุกขึ้นมาปลุกสังคมให้ตื่น เราก็นั่งนึกว่าเฮ้ยมันกินดีหมีไปจากไหนวะเนี่ยใช่ไหมครับ ผมยังไม่เคยเห็นพระมีพลังชีวิตขนาดนี้หรืออุบาสกอุบาสิกาพวกเรา คือเรายังไม่บอกว่าผิดถูกกันนะ คือพูดเรื่องความตั้งใจของเขาเนี่ยเขาได้ฮะ ความตั้งใจความเอาจริงของเขาเนี่ยเขาได้ แต่ผมมามองพวกเราเนี่ยพวกเรามีความรู้ แต่ใจเราไม่ถึงสังเกตดูดิ พวกเราด้านความรู้เนี่ยผมว่าไม่แพ้กันหรอก เราสามารถไปค้นคว้าไปอ่านไปศึกษาได้นะ แต่พวกเราขาด ความใจถึงกล้าไม่กล้าทุ่มเทอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถเต็มศักยภาพ ไม่รู้อะไรไปกักในความรู้สึกเราอยู่ก็ไม่รู้ ไม่กล้า ไอ้ตรงนี้ต่างหาก เราไม่กล้าจริงๆครับผมเห็นบางคนนะ พระบางองค์ผมไปพูดพูดเนี่ยลุกขึ้นมาไล่ไล่ไล่ พอมีคนดูหกเจ็ดคนอยู่แค่สี่ห้าวันนะ ลงไปนอนหมดแรง เขามาบอกว่าไม่มีคนดูพระอาจารย์เลย มันเป็นแบบนี้ ผมก็นั่งนึกว่าเออจริงด้วยเว้ย ไอ้เจ้านี้มัน ผมก็ถามนะเขาบอกเขาฝึกพูดนะครับ ฝึกพูดอ่านพระไตรปิฎกอ่านคำสอนแล้วก็มาพูดคนเดียวพูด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 อยู่งั้นแหละ จนช่ำชองจนชำนาญแล้วก็มาพูดมาพูด ลองผิดลองถูกมาอย่างนี้ครับ และในที่สุดจริงๆเขาก็ กระแสมันก็ขึ้นจริงๆด้วย